รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย บริษัท จี ออสมิน ดำเนินการบริหารจัดการน้ำท้องถิ่น โดยระบบธนาคารน้ำใต้ดินในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า ห้า แปด หก สี่ แปด คลินิกบ้านคุณสุข พร้อมสนับสนุนการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรไทยสู่ทุกชุมชน ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญโทร ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า หนึ่ง หก ห้า หก ห้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ REFORM พลิกโฉมรพสตรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมทุกท่านรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งที่ควรรู้ของการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขของประเทศไทย กับดิฉันดรนายค่ะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่กันที่ภาคใต้นะคะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปยังจังหวัดพัทลุงกันค่ะ ติดตามชมค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมวิสุทธิ์ ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง และประธานสมาพันธ์อบจ จังหวัดภาคใต้ ทั้งสิบสี่จังหวัดครับ หลังจากที่รพสต รับถ่ายโอนเมื่อวันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครั้งแรกเนี่ยเรารับถ่ายโอนมาจาก พัทลุงเนี่ยมี สามสิบสาม ที่นะครับ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราก็เพิ่มมาอีกหก แห่ง ก็กลายว่าขณะนี้ สามสิบเก้า แห่ง ทั่วจังหวัด ในขณะที่ว่ารพสตเนี่ยเรามีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งทั่วจังหวัดนะครับ วันนี้ก็เราจะ สร้างความเชื่อมั่น ให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่บริการ ของรพสตที่ถ่ายโอนมา เราทำอย่างไรให้ประชาชนเห็นความเชื่อมั่นว่าวันนี้ที่ถ่ายโอนมันอยู่กับท้องถิ่นแล้วนะครับ เราให้บริการพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงและก็รวดเร็วและก็ทันใจ ก็หลังจากที่มาอยู่กับอบจ.ของเราในขณะนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเน้นอยู่ที่คนนะครับ เราต้องคนให้มีครบในการให้บริการ อุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกสิ่งทุกอย่าง เครื่องไม้เครื่องมือในการ รักษาพยาบาลเราต้องจัดให้ครบ เราสร้างความเชื่อมั่นหลังจากที่ อยู่กับ สาธารณสุขเก่านะครับ แล้วก็มาอยู่กับท้องถิ่นอยู่อบจ.เนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าทุกอบจ.วันนี้ให้ความสำคัญ กับการถ่ายโอนที่เรารับรพต.มาอยู่ กับอบจ.นะครับให้ความสำคัญทุกสิ่งอย่างหนึ่งงบประมาณเราจัดสรรลงไปให้ นะครับหลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขให้มา ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องจัดสรรลงเพิ่มเติมในการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นที่น่าอยู่ ของ หมอและพยาบาลทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นที่น่าอยู่ของประชาชนที่มารับบริการแล้วนะครับเห็นว่า วันนี้ มันมีความเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เราให้บริการถึงแม้ว่าขนาดเล็ก หัวประชากร นะครับไม่มากเนี่ยแต่เราให้การบริการเหมือนกัน เล็กกลางใหญ่ให้บริการเสมอภาคกับพี่น้องประชาชน เราใช้คำว่าเสมอภาคนะครับ คือทุกอย่างต้องพร้อมหมด นะครับ ถ้าเราให้การบริการที่รพสต เป็นอย่างดีกับเขาให้ความดูแลเขาเป็นอย่างดี นะครับเชื่อว่าคนไม่อยากไปโรงพยาบาล ทุกคนที่ป่วยหนักเราก็โอเคส่งไปรักษาโรงพยาบาลแต่ว่าถ้าเกิด ป่วยไม่มากนะครับเราเน้นเรื่องสาธารณสุขเราเน้นเรื่องพยาบาลเราเน้นเรื่องแพทย์แผนไทย ผมเชื่อว่าอย่างนี้พวกตันตะครับช่องปากนี่ก็สำคัญในขณะนี้ นะครับต้องทำสิ่งเหล่านี้ ปัญหาอุปสรรคก็มีบ้างเล็กน้อยไม่มากแต่อยู่ที่จากเราทำความเข้าใจ ระหว่างสสจ.โรงพยาบาลประจำจังหวัดและก็โรงพยาบาลประจำอำเภอ ครับซึ่ง เราต้องทำงานบูรณาการร่วมกัน ในการที่จะแก้ปัญหา ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ นะครับ เราเชื่อมั่นว่าทุกอย่างพัทลุงเนี่ยไม่มีปัญหาในการที่พูดคุยกันในการทำงานร่วมกันครับ วันนี้นะครับทางอบจ.เนี่ยนะครับเรามีหนึ่งฝ่ายบริหาร สองฝ่ายนุชภาสามฝ่ายข้าราชการ สามส่วนนี้ครับเรามาคิดทำงาน ว่าวันนี้ เมื่อเรารับรพสตมาอยู่แล้ว เราต้องดูแลรพสต แล้วก็รพสตต้องดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เหมือนกับว่าเราทำยังไงให้ประชาชนนะครับวันนี้ เห็นความเปลี่ยนแปลง ของรพสต ก็คิดกันวันนี้ก็อย่างที่คุยมาว่า หนึ่งงบประมาณสองคนครบ สามการให้บริการ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับยืนยันอย่างนี้ สิ่งสำคัญคือดูแลประชาชนให้ทั่วถึง รวดเร็วและทันใจ ที่อยากฝากนะครับฝากว่าทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยมีจิตสำนึก ความเป็นข้าราชการ นะครับ ที่เรา ได้กินได้ใช้เงินเดือนภาษีของพี่น้องประชาชน เราต้องกลับไป ดูแลประชาชนนะครับ ไม่ใช่ดูแลเฉพาะเรื่องสาธารณสุขอย่างเดียว ที่ผมใช้ว่าคนสังกัดของอบจทุกคนเนี่ย สามารถดูแลพี่น้องประชาชน ได้อย่างทั่วถึงคือจิตสำนึกของเรา เราต้องมีจิตสำนึกว่าอย่างไร เราก็เป็น ลูกน้องของประชาชน นะครับอย่าคิดเป็นเจ้านายนะ คิดเป็นลูกน้องของประชาชน สิ่งเหล่านั้นนะครับ ประชาชนก็ภูมิใจ เมื่อทุกคนคิดอย่างนี้ ชาวบ้านก็อยากมาพบประชาชนก็อยากมาพูดคุย แล้วอยากมาบอก ถึงความต้องการ และเสนอแนะให้อบจพัทลุง ทำอะไรบ้างนะครับ นี่คือสิ่งที่ขอฝากนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญวันนี้ ขอฝากพี่น้องชาวสาธารณสุขที่พูดแล้วว่า ให้สร้างความเชื่อมั่น นะครับกับอบจพัทลุง ว่าเราสามารถที่จะดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึง
นับได้ว่าแต่ละอบจที่ได้รับภารกิจการถ่ายโอนรพสตมานั้นท่านนายกอบจค่อนข้างมั่นใจในการบริหารภารกิจให้เป็นไปได้ด้วยดีช่วงหน้าเราไปเยี่ยมชมรพสตกันค่ะ สนับสนุนรายการโดย บริษัท จี ออสมิน ดำเนินการบริหารจัดการน้ำท้องถิ่นโดยระบบธนาคารน้ำใต้ดินในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยโทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า ห้า แปด หก สี่ แปด ช่วงนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมรพสตพัทลุงกันนะคะไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับชื่ออดุลเดชาแก้วเกษตรนะครับเป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขอบจ.พัทลุง ปัญหาอุปสรรคที่เราพบเจอในตอนนี้นะครับ ประเด็นหลักๆก็คือความ ความไม่ว่องไวความไม่ชัดเจนของ ระเบียบกฎหมายข้อบังคับต่างๆที่ จะมาเอื้อต่อการบริหารจัดการงานในรพสต.ยกยกตัวอย่างเช่นเรื่องการเบิกค่าตอบแทนต่างๆนะฮะ ก็ยังใช้ระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขอยู่นะครับซึ่ง ในส่วนตัวของคนที่ถ่ายโอนมาเนี่ยเขาก็มีข้อกังขาว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมถึงไม่เปลี่ยนแปลงให้มันชัดเจนไปอะไรประมาณนี้ครับ ก็ การแก้ปัญหาในส่วนนี้ก็คือการสร้างความเข้าใจนะครับเราต้องสร้างความเข้าใจว่าในช่วงระยะเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้ไปก่อนนะ เมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งที่ความลงตัวเกิดขึ้นนะฮะ สิ่งพึงประสงค์ที่ท่านอยากได้ก็จะตามมาเอง นะฮะ แล้วก็ ปัญหาอื่นๆนะฮะเช่นปัญหาเรื่องการประสานงาน กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ขาดตอนไปในบางเรื่อง เช่น การสนับสนุนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ก่อนการถ่ายโอนที่เคยมีนะครับพอหลังการถ่ายโอนนะครับการสนับสนุนนั้นอาจจะขาดตอนไปในบางช่วง บางเวลา นะครับซึ่งเราก็พยายามหาทางแก้ปัญหา มาตลอดนะครับโดยโดยเราจะใช้กสพนะครับเป็น เป็นเครื่องมือหนึ่งในการช่วยเชื่อมช่วยประสาน ให้สิ่งที่ขาดตอนนั้นแหละมันกลับมาเชื่อมต่อกันได้เหมือนเดิม ตอนการพัฒนาในอนาคตตอนนี้เราก็กำลัง เราเราเริ่มต้นทำแล้วในบางรพสตนะครับก็คือ จะให้รพสตเนี่ย เป็นหน่วยฟื้นฟูสมรรถภาพ ทางการแพทย์ นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ ให้งบประมาณไปแล้วบางส่วนก็ทั้งหมด สี่รพสตจาก จากสามสิบเก้านะครับเราก็ให้งบประมาณไปแล้ว นะครับศูนย์เนี่ยก็จะเป็น ศูนย์ที่ทำงานประสานกันระหว่างหน่วยงานด้านสาธารณสุขต่างๆในพื้นที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่แล้วก็ ภาคประชาชนนะครับแล้วก็โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลอำเภอนะครับเพื่อ ดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงนะครับรวมถึงผู้พิการด้วย นะฮะก็ จะเน้นตั้งในรพสตที่ถ่ายโอนก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ ถ้ารพสตที่ไม่ถ่ายโอนมีความสนใจ เราก็จัดสรรงบส่วนนี้ให้ด้วย นะครับซึ่งจากที่ ได้ดำเนินการมาแล้วทั้งหมดสี่ศูนย์ก็ได้เสียงตอบรับที่ดีมาก
ผมนายสมมาตรสุขดำครับ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหานโพนะครับอยู่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงครับ คือตอนนี้เราก็ต้องเน้นในการให้บริการผู้ป่วยนะครับให้บริการผู้ป่วยและก็ผู้ไปรับบริการอย่างเต็มที่และก็สุดความสามารถนะครับ มีการพัฒนาหลายๆรูปแบบนะครับ โดยเฉพาะในการพัฒนาด้านด้านภายนอกให้มันให้รพสตนี่ดูดีก่อน ดูดีก่อนแล้วก็เป็นที่ที่น่าประทับใจในการที่ผู้มารับบริการเนี่ย มารับบริการได้ ในในส่วนภายนอกนะครับแต่ในส่วนภายในเนี่ยก็เปิดบริการคลินิกต่างๆในรพสตเนี่ย ให้เต็มรูปแบบ นะครับเพื่อที่จะให้บริการประชาชนได้อย่างเต็มที่ ประชาชนนี่ไม่ต้องเดินทางไป รับการรักษาพยาบาล ที่อื่นไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับอีกอย่างคือเน้นให้ ชุมชนมีส่วนร่วมในการมาเป็นเป็นร่วมคิดร่วมทำในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับประสานงานกับเครือข่ายต่างๆ ทำงานของรพสตเนี่ยในการบริการประชาชนเนี่ย ดีมากยิ่งขึ้นและมีความเข้มแข็งเป็นที่พึ่ง ให้กับประชาชน ในพื้นที่ รับผิดชอบหรือในพื้นที่ตำบลที่รับผิดชอบเนี่ย ได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็สมบูรณ์แบบ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับก็คือ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของมีการบริหารจัดการที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ครับ สามารถตอบสนองแล้วก็ ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว นะครับ มีมี เนื่องจากว่า ทางนายกอบจเนี่ยได้ มอบอำนาจให้กับผอรพสตเนี่ยบริหารจัดการ นะครับ ได้อย่างเต็มที่ในความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งในทางที่ดีก็คืองบประมาณเพิ่มมากขึ้น นะจากเดิมเนี่ยงบประมาณ ได้แต่ละปีเนี่ยพอจ่ายพอจ่ายแต่ตอนนี้เราสามารถนำงบประมาณเนี่ยไปทำในเรื่องของการโครงสร้างที่จะพัฒนา ภายนอกหรือภายในให้ดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ที่ดีขึ้นนะครับ ก็อยากให้ทุกที่นะครับตัดสินใจนะครับตัดสินใจเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงอ่ะ อนาคตผมคิดว่า ในในในเรื่องของการถ่ายโอนนะดีมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วอย่างหนึ่งที่ดีสำหรับตัวของท่านเองก็คือข้าราชการนะครับ เราสามารถ มีเงินเดือนที่ลื่นไหลได้นะครับมีการสอบที่จะเปลี่ยนแท่งของท่านได้ นะครับความก้าวหน้าของท่านนี่มีมาก มากขึ้นนะครับ แล้วก็สวัสดิการต่างท่านต่างๆเนี่ย ที่ท่านได้เคยได้รับเนี่ย ก็ได้รับเหมือนเดิมนะครับหรืออาจจะดีกว่าเดิมในอนาคตด้วยด้วยซ้ำนะครับผมอยากเชิญชวนให้ ทุกท่านนะครับที่กำลังตัดสินใจก็แล้วกันนะครับขอให้ท่านมั่นใจ ในทีมของ อบจ.และก็ท้องถิ่นครับ
อ่าชื่อชื่ออรุณีรัตนพันธ์ค่ะเอ่อวันนี้เหรอคะวันนี้ก็มานวดแผนไทยแล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มาขูดหินปูน มีคุณหมอเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีเมื่อก่อนแผนกแผนไทยไม่มีเพิ่งจะเริ่มมีก็มีมีบริการเยอะขึ้น นะคะดูแลเมื่อเอ่อบางที่บางบางบางครั้งก็มีเพิ่ม เอ่อเขาเรียกอะไรนะอุปกรณ์ของผู้ป่วยติดเตียงนะคะที่แจกให้ผู้ป่วยนะคะ
ช่วงหน้าเราจะไปฟังแนวคิดของผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนารพสตกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร สนับสนุนรายการโดย บริษัท จี ออสมิน ดำเนินการบริหารจัดการน้ำท้องถิ่น โดยระบบธนาคารน้ำใต้ดินในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า ห้า แปด หก สี่ แปด ในอนาคตจะมีแนวทางพัฒนารพสตกันอย่างไรบ้าง จะมีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นหรือไม่ เราไปฟังแนวคิดของท่านเลอพงษ์ลิ้มรัตน์กันเลยค่ะ
เราเข้าใจตรงนี้ครับว่าระบบบริการสาธารณสุขที่เราบอกว่ามีปฐมภูมิทุติยภูมิตติยภูมิเอาภาพง่ายๆเลย ถ้ารพสตสามารถทำหน้าที่ตัวเองให้ครบถ้วนในระดับระดับปฐมภูมิเนี่ย ปฐมภูมิอย่างที่เราว่ากันนะส่งเสริมสนับสนุนป้องกันและรักษาโรคบางส่วนทำฟัน อ่าไอเรื่องอ่าเบาหวานเรื่องฉีดยา อะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆถ้า อนาคต สิ่งที่เราเห็นเนี่ยเรามองเห็นว่าศักยภาพของอบจ.เขาสามารถเติมเครื่องไม้เครื่องมือ เติมอุปกรณ์เติมคนในการที่จะดูแลในเรื่องปฐมภูมิได้ทั้งหมด ตรงนี้ถือว่าสุดยอดประเทศไทยแล้วครับ ถ้าปฐมภูมิคุณมีประสิทธิภาพประสิทธิผลทำให้ชาวบ้านได้รับบริการที่สมบูรณ์แบบ ชาวบ้านไม่เป็นโรคชาวบ้านไม่ไปหรอกโรงพยาบาลนะ ใช่ไหมครับตรงนี้มันจะส่งผลตรงนั้นไปต่อเนื่องด้วย หลักการกระจายอำนาจหนึ่งถึงแม้ว่าเงินเขาไม่มีด้วยศักยภาพเงินก็ตามด้วยศักยภาพวิสัยทัศน์ของผู้บริหารก็ตาม เอาเอาถ้าเทียบอบจ.อบจ.เนี้ย ดูแลคนไข้อ่าเหมือนเหมือนที่ผมเทียบอุตรดิตถ์ ออกรถเอ็กซเรย์ นะจังหวัดติดกันพิษณุโลก ชาวบ้านเริ่มถามแล้วนะอ้าวทำไมอุตรดิตถ์มีเว้ยแล้วทำไมพิษณุโลกไม่มีอ่ะมันดีนะมันจะเป็นแรงผลักดันกดดันให้ผู้บริหารเขาไปหาวิธี ช่วยนี่คือหลักการอันหนึ่งที่ผมบอกว่านี่คือเสน่ห์ของการกระจายอำนาจมันจะถูกกดดันจากภาคประชาชนด้วยกันเอง อย่าลืมว่าผู้บริหารท้องถิ่นเขายึดโยงอะไรเขาไม่ได้ยึดโยงกับผู้บังคับบัญชาเขานะเขาไม่ได้ยึดโยงกระทรวงมหาดไทยนะ เขายึดโยงชาวบ้านนี่คือสิ่งที่เรามองว่าเนี่ยคือสิ่งที่มันจะทำให้ มันออกประสิทธิภาพประสิทธิผลคือเรื่องการกระจายอำนาจคือเรื่องท้องถิ่นนี่แหละนายกอบจ.หลายแห่งเนี่ยเขาค่อนข้างกังวล ที่ยังไม่มีการขอรับถ่ายโอนเลยอีกสิบอบจ.เนี่ยเขาสะท้อนให้ผมฟังเนื่องจากว่านายกอบจ.ทุกจังหวัดรู้จักกันหมดอะนะ บอกโอ้ยเฉพาะทุกวันเนี่ยภารกิจที่ถูกถ่ายโอนมาเนี่ยเราก็ทำเหนื่อยอยู่แล้วเงินก็ไม่ให้ ผมเลยบอกเฮ้ยคุณคิดผิดนะคุณดูใหม่นะ หนึ่งภารกิจตัวเนี้ยเงินก็ให้เงินเติมให้นะ ให้ทุกอย่างเลยไม่เหมือนภารกิจอื่นๆสองที่สิ่งที่สำคัญผมพยายามพูดหลังไมค์กับนายกอบจ.หัวคะแนนใหญ่ของคุณนะคือใคร ทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มาสังกัดคุณไม่ได้มีเครือข่ายที่ยุ่งเกี่ยวกับคุณโดยตรงณวันนี้ถ้าคุณถ่ายโอนรพสตมาใครรู้ไหมอสม แกนหลักแกนในหมู่บ้านแกนในตำบล หัวคะแนนใหญ่คุณทั้งนั้นนะ เมื่อก่อนเขาอยู่คนละสังกัดเขาไม่ได้นี่คุณยังมีสิ่งที่คุณต้องลิงก์ได้ตรงอ่ะ ถามว่าเอ้ยคุณจะอยู่อีกกี่สมัยอ่ะ ผมเชื่อว่า ถ้านายกใดที่เขามามุ่งเน้นในเรื่องเรื่องสาธารณสุขเรื่องสุขภาพของชาวบ้านเนี่ยผมเชื่อว่าได้ใจนะ ถูกไหมครับมันได้ใจอ่ะพูดภาษาเราคือมันได้ใจชาวบ้าน การได้ใจคืออะไรในทางการเมือง ไปไหนเสียล่ะ ผมคิดอย่างนั้นนะอ่าแต่มันก็ธรรมชาติผมก็คงไม่สามารถที่จะให้ให้ทุกคนคิดเหมือนเราได้แต่เราชี้ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยในมุมนี้มันก็มีนะ อยู่ที่คุณคิดเอาเองว่ามันจะสามารถที่จะจะทำให้คุณได้ได้ได้ ไปยังไงถูกไหมครับ
สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปยังจังหวัดอะไร กับรายการ REFORM พลิกโฉมรพสตรายการที่ทำให้คุณผู้ชมทุกท่าน รู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งที่ควรรู้ของการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขของประเทศไทย พบกันทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป และอย่าลืมชมย้อนหลังทุก อี พี ได้ที่ YouTube Channel พิมพ์ REFORM พลิกโฉมรพจุดสตจุด และขอบคุณสถานที่สวยๆ จาก Citizens ดอนเมืองสงประภา by Prince สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ